เอาละมาเจอคนดีสีสังคมครับผ
พี่เวสป้า
มพี่เวสป้าพ่อพระของพวกเรา
ใช่ค่ะ
มาเยือนรายการของเราในวันนี้
แต่เห็นบอกว่าพี่ก็ทำธุรกิจอะไรนะร้าน 20 บาทใช่ไหม
ทำอะไรร้าน 20 บาท
แฟรนไชส์ดีจังทุกอย่าง20 บา
นี
โอ้
ท
่
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาทั่วประเทศไทย
มี 1,500 กว่าสาขาแล้ว
ใครอยากจะซื้อแฟรนไชส์อยากจะเปิดก็สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะพี่
นี่
ที่เข้าไปเลยพิมพ์ใน Google ก็ได้ดีจังทุกอย่าง20
แล้วก็ติดต่อเข้าไป
แล้วก็จะเห็นเลย
ดีจัง
ครับผม
นะครับ
ทุกอย่าง20
ของดีมีคุณภาพนะครับ
ธุรกิจ
นะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ของดีต้องอะไรนะดีจัง
ดีจัง20
นี่
เข้าไปเลยทุกคนของเขานี่มีให้เลือกหลากหลายมาก
ครับผมดีจังเนี่ยของ20ดีทุกอย่างยกเว้นเจ้าของ
ไม่ใช่เจ้าของ
ดี
ของดีมาก
ได้ดีกว่า
เจ้าของดีดีดีโคตรโคตร
ดีกว่า
ฝากไว้ด้วยนะครับดีจัง 20
ฝากด้วยค่ะ
ดีจังทุกอย่าง20
ดีจังทุกอย่าง 20 ดีจังทุกอย่าง20
ดีจริง ดีจริงคือคนนี้
ฝากด้วยครับ
ตักได้